กินก๋วยเตี๋ยวไปยุ่นได้อ
ค่ะ
บ่
เด้มื้อนี้ครูแม่เหมียวก็มาร้านก๋วยเตี๋ยวปายุ่นละเด้อนี่เด้อ
ไปวัดมาแล้วคึกคัก
บ่เป็นหยังเป็นจังไดล่ะ อุ่นหนาฝาข้างเนาะอยู่วัดอยู่ว่าก็ได้
จ้า โอ้คักอยู่ได้
อืม เครื่องเสียงก็ดังดีดีเนาะ
แม่น
ซื่อเสียงก็สิได้โด่งได้ดังผู้บ่าวน้อยพามากินก๋วยเตี๋ยวแล้วนี่
ชื่อเสียงสิได้เด่น
มีอหย่างอีกแล้วล่ะคุณแม่ มีอย่างแน่
มีแต่ก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวนี่ล่ะ
มีแต่ก๋วยเตี๋ยวสิ
จ้าแล้วพวกเครื่องดอกเครื่องดื่มไปจั่งซั้น
อืม
เขาคือว่าเขาออกคนเดียวมากองนึงมันกับข้าหลาบหมู
จะกินอันน่ะบ่มีก็มีแต่เกาเหลาเกาหลังนั่นแหล้ว
อ่าเกาเหลา
กินเป็นอยู่บ่ สวัสดีค่ะพ่อสวัสดีค่ะ โอ้ยเนาะก็ยังขึ้นหอก๋วยเตี๋ยวคือเก่า
มานะเสิร์ฟให้หน่อยค่ะ
โอ้เอาเอาบาดนี้
นี่อะไรเนี่ย
มาดูเด็กเสิร์ฟมาดูเด็กเสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟ
เด็กเสิร์ฟถั่วเหลือง
เออ
มีเรื่องครับอัน
กลับชัยภูมิก่อน อันนี้จะกลับสกลเนี่ยคุณครูไปส่งนะ
สกล ไปสกลก่อนแล้วก็ไปชัยภูมิบ่
บอกเพิ่นสิมือ
บ่อันนี้จะตะเลิดไปชัยภูมิ
เพิ่นสิเมื่อน้ำคู่
เอา
ข่าวคู่สิไปส่งเพิ่นอยู่โคกสี โคกสีสุพรรณ
โคกศรีสุพรรณอยู่ทาง
อ่าทางไปหน้าแก่
อ๋ออ๋ออยู่ทางเดียวกันกันครับ
แมนก็เลยบ้านคู่ไปบ้านสิบกว่าโล
แม่เฮ็ด
ปล่อยทิมกลางทางนะคุณครู
เอาเอาเรือเอาทีมไปนี่ซะบอกเฮ้อให้ขึ้นรถโดยสาร
แม่เฮ็ดงานมองเดียวกันบ่แม่อยู่ต่างประเทศด้วยกันบ่
ไทยบ่อันผู้เฮ็ดอยู่ต่างประเทศบ่ได้มา
อ๋อ
อยู่บ้านอยู่ตอนน่ะผู้ไปน้ำกัน
แม่ท้องก็ดีใจหลายก็เลยกำลังกินก๋วยเตี๋ยวเนาะมีผู้บ่าวน้อยเป็นเด็กเสิร์ฟเด้อมื้อนี้
น้องสาว อันนี้ก็น้องคนที่สามอันนี้ลูกน้องคนที่สองเข้าบ้าน แล้วก็ไปได้ผัวอยู่อุตรดิตถ์สวนทุเรียน หมอนทอง
ครับแต่อันนี้
ดง
ไป
แต่เนาะสวน
รับเละอ
ตาเที่ย
ทุเรียน
หย่างก็
เออสวนทุเรียนคู่แล้วว่าโอ้ยตายใครแต่เพิ่นบ่ได้ถือมาฝากมาตอนเนาะเพราะคู่แม่เหมียวสิเป็นแนวอื่นก่อน
รับแล
<laughs> เป็นแห้งอุ้ยว่านี่ก็แพ้ของเขาอยู่ว่านี่ก็ได้ ดีใจผู้บ่าวน้อยยิ้มใจแวะอยู่บ้านเห็นบ่ใหญ่ท้องคักละบ่
คากแล้ว
โอ
เอ้อ
ย
นี่อวดหมูอยู่น่ะ
เอาถ่ายรูปหลายๆที่แม่สิถ่ายให้ไปที่เราเป็นนางเฮียงเขาค่ะ
หมูแห้งหมู่บ้านเดียวกันน่ะ
ทายทายมันก็เข้าในโทรศัพท์เนาะ
เอ อเออ
เจ้า
เข้า
เจ้าบ้าบ้าตอนเฒ่านะยายเพิ่นว่าโอ้ย
เออ
ไปสร้างพระเจ้าสันดอก
เอาความสุขบ้านเฒ่าเนาะคุณแม่
จ้า เงินก็หามาลำบากก็แห้งแล้วล่ะ
ดีใจ
เด้อ
ให้ได้ใช้แน่สันดอก
เออ แมนค่ะแมนแมน
แบ่งปันกันใช้
ครู่แม่เหมียวก็บ่เคยเบิ่งหมอลำก็มาเห็นเพิ่นนี่ล่ะครู่ก็ได้เขาว่า
แม่นบ่ได้มักได้สาวน้อยนี่
อืม
มักมานะสินี่
เออ
ขอบคุณครับมากเบิดนั่นล่ะค่ะฝากนำด้วยค่ะ
ก็มักเบิดนั่นล่ะเดี๋ยวเนี้เดี๋ยวนี้ตะกี้ตะบ่มีมานะบ่ได้เบิ่งอีหลีสาวสาวน้อยน่ะ
เพชรบ้านแพง
เพชรมันแพงน่ะเออเบิ่งก็เบิ่งมันผ่านไปซื้อพอเห็นมานะแล้วก็ติดตามฮักทุกคนล่ะฮักพ่ออย่างก็พ่อวาด
อืม
ละน้อยอีหยังก็มักบ่ล่ะก็ไอ้แม่อหยังที่แม่ฝ่ายที่ล้ำแล้วมันม่วนเมีย
ครับ
เพิ่นไปเที่ยวเมืองลาวอยู่เนาะเดี๋ยวนี้นะ
เออแม่ฝ่ายกับ
บ่ฮู้ว่ามาหรือยัง
กับพ่ออหยังพ่อสร้างวะที่เพิ่นล้ำคู่กันแม่เสียงเพิ่นมาสอนเสียงเพิ่นล้ำมันนี่มัก ไอ้อันนั้นก็ดีไอ้ฮักแพงก็ดีฮักแพงก็ล้ำมวนฟ้อนมวนอยู่
ฟังแม่ท้องมันคุยกันกับมานะ
แล้วก็พ่ออย่างไอ้ไอ้ไอ้พ่ออย่างก็พ่อพญาอาทิตย์ก็มักเสียงเรากันได้อนะ
มานะมานะมาเสิร์ฟอีกลูก
อ่าหัวเบาหน่อยเพนสิเสิร์ฟ
เส้นเล็ก เส้นเล็ก
อืมเขาเขาเนาะ
ที่เลขสามน่ะเหรอ
อ๋อค่ะค่ะ
งานเส้นเล็ก
เอาเอาคักเด้อ
อัน อีกถ้วยหนึงของผมนะอันพิเศษผักเด้อ
มีอัน อันนี้ลูกอ่า มีผู้เบาหน่อย มาเสิร์ฟเด้อยายทอง
คือที่เสียบอยู่ดอกเนาะ
อืม
เพราะว่าแต่ว่าอีกถ้วยหนึง
คักอยู่ดอก
เป็นซีถั่วเป็นเล็ก
ของคู่อันหนึ่งเสร็จเล็ก
แม่นครับ
ค่ะ
เส้นเล็กเป็นสี่ถ้วยบ่
ใช่สอง
ของเพิ่นพิเศษพักของเพิ่นนะ
เป็นพิเศษค่ะ
กินผักก็ดีละล่ะ เธอไปหาคู่กับคักๆเนาะมานะเราล่ะพ่ออยากให้คู่เข้าใจเอ่อหมายถึงอารมณ์คู่คือกันนี่นะ
จ้า
เออ เราก็สิดีใจคู่สอนอันอันเลยบ่คู่สอนห้องเพลงเลยบ่คู่ที่เพิ่นซื้อว่าหยังล่ะคู่หยัง
แม่น ครูหนุ่ย
อ๋อคู่หนุ่ยคู่หนุ่ยเดี๋ยวมีโอกาสได้ไปพ้อกันที่คุยกับเพิ่นอยู่ดอก อืมคักๆดีใจนํเพิ่นก็สิดีใจคือกันกับคู่ดีใจ
อยู่โรงเรียนบรรณาคา
อืมน้องน้องค้านาม่องเนาะค่ะเขาเจ้าไป
มาเด้ออาแค่กินก๋วยเตี๋ยวเด้อ
ไอ้แค่เพิ่นกระซังเลยมีเหลือง
นี่
ขอบคุณหลายๆเด้อ
แม่ยาย
เนาะความ
มากอะไรหลดเนาะคุณยายนี่ขึ้นมาอันถามว่าพี่
เออบ่ทันได้เฮ็ดหยังมานแท้บ่ได้เพลงก็บ่ได้ฮ้องจักเพลง
มาหลักอะไรหลดเนาะ
อ่า
เอาว่าไปผมใส่น้ำแน่บ่
อันลงไปไปอัน ให้อันกรรมการเพิ่นอันเพิ่นนำบ่ฮู้ว่าลำโพงนี่เฮ็ดจั่งใดไปจั่งใดเลยเอาไว้ซะก่อนเด้อว่าซั่นดอก
เออ
เอาก็ให้เพิ่นหมุนเพิ่นหยังไปแล้วไหม
บ่บักหลา
สอนเพิ่นได้เด้อจะฟ้าวเปิดเสียงขึ้นหลายว่าสิลำโพงมันสิแตก
บ่ได้บ่ได้หมุนได้หยังดอกบักหลาต้องไปบอก
แต่เราบ่ฮู้จักแล้วก็เฮียงเฮ็ดมั่วๆไปแล้วมันยังได้
ต้องไปบอกพระยามเพิ่นเสียนั่น ไปบอกว่าอั่น
อืม
ไปบอกเพิ่นบ่ได้ให้บ่อยากให้เพิ่นเคลื่อนย้ายก็สิคือเอาไว้ในประตูวัดเลยหั้นนะ
แม่ท้องก็สมใจล่ะแม่ท้องก็ได้
ถ้ามีอันสมมุติว่าคนในหมู่บ้าน
จ้า
เนาะสมใจ
สนใจ
มีอันอิหยัง
ขนาด
แล้ว
จะยืมไปให้ยืมไปได้แต่
เออ
บ่บ่แม่บ่ให้ไปเป็นหยัง
ต้องอืม
อืม
มันเสียหายไว้เขาซื้อถวาย
แม่นแม่นเครื่องเสียงนี่เสียไว้เด้อต้อง
เขาซื้อถวายพระวัดเขาก็คือเอาไว้วัดบ่ต้องเคลื่อนย้ายเอาไปทางใด
แมน
เอาจังอัน
เป็นไงเดนมันเป็นในบุญเนาะกัน
บ่แล้ว
ไอ้เครื่องเสียงนี่ต้องต้องเรียนรู้การใส่ต้องเรียนรู้การใส่งาน
ทางวัด
เปิดแห้งหลายลำโพงก็แตก เพราะว่าเป็นแผ่นคาร์บอน
ใจอยู่ผู้ใหญ่บ้านแล้วก็คล่องผู้นี้อยู่
เออเออนั่นล่ะนั่นล่ะผู้บ่าวหน่อยก็โอ้ยปากจะรอยเขาก็สิแม่ท้องเนาะเดินทางไกลบาดนี้
จ้าเดินทางกลับแล้วบัดเนี่ยพูดละ
เอาเว้นเอาเว้นเอาเว้นเอ้ย
เออ
ไปไปกลับไปใส่ไปแม่
อาแคทก็คือสว่างแท้นอนให้พ่อเด้ออาแคทเด้อ
ไปชัยภูมิ ชัยภูมินอนคืนนึงเราก็ที่ไปอุตรดิตถ์
ตอนนี้กำลังอันสิลำลากันละ
วันนี้ก็ที่กลับสกล
สองตัว
สองต่อ
สามตัว
ยาก็คือจังมีสีมีสันขึ้นเนาะรู้สึกภูมิฐานขึ้นเด้อมาข้าวนี้เด้อ
ราศีพุ่มจับเนาะ ก็อันย้อนแม่แม่ๆนี่แหละค่ะ
เนาะเอ้ยนั่นล่ะนั่นล่ะ
ย้อนแม่แม่ๆสนับสนุนมานานนี่แหละค่ะ
นั่นล่ะ เห็นบ่ลูกเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานดีบุญบารมีหลายคิดดี
ค่ะ
เนาะมันก็เกิดขึ้นมาญาได้หลายสิ่งหลายอย่าง
ย้อนอัน ย้อนบุญบักลา
แมน
บักลาพาครอบครัวอันดีขึ้นเพราะว่าแม่แม่ๆเพิ่นฮักแพงบักลาเพิ่นก็
ก็ต้อง เนาะเอาใกล้ๆญาก่อนสิบ่ได้ยินเสียงค่ะ
เพิ่นก็เห็นบักลาบ่มีหยังเพิ่นก็เฮ็ดมาแล้วย่าก็พอให้ได้สำบายไปพร้อม
อืม
พอซื้อๆเด้ออย่าหายเนี่ย
แมน เออเส้นปากอยู่เส้นปากอยู่
ซื้อเด้อ อย่าหายเด้อ
บ่ให้ดอกให้
มีแต่แซวให้ญาเนาะญาก็สิให้ย้อนแซวนี่ล่ะ
ให้ ก็ให้ในใจหั่นล่ะแต่เห็นแม่แม่ท้องมากก็ยังดีใจกันปลื้มแล้วปลื้มในใจแล้ว
บ่ได้มาไกลเลยได้
ปลื้มใจปลื้มใจ
อืม
บ่ได้ไกลเด้
ปลื้มใจ
มาจากฮ่องกงคันแม่นบ่บ่ได้ฮักบ่แพงนี่ มาบ่ฮอดเนาะ
ก็
แม่น
บ่มีฮอดแนวสิฝากแม่เด้แต่ว่ามีแต่ปลานั่นแหละมันก็สิบ่เน่าซะบ่แม่ให้ไป
มาบ่ฮอด
ปลาแดกเข้มๆนั่นล่ะแม่เอ้ยแม่จะเอาไปกินอยู่บ่
ไปชัยภูมิ
ไปชัยภูมิเลย
จ้ะ
เจ้าสื่อกำแข็งใส่
อืมซื้อเฮ็ดหยังน้ำแข็งเฮาเต็ม
โอ้ย
บ่แต่ว่ามันก็ต้องมีรังโฟมหน่อยๆ
ถังอยู่
อา
แต่ว่า
อืม
เรียนแม่เอาว่าแม่จะไปใส่ถุงมั่ง
เขาบ่มีรังโฟม
กำลังโฟมมันมีอันน้อยๆตักใส่
เอา เอาเป็นของตอนจักหน่อยก็ได้
คุณแม่เหมียวเอาไปไหมคุณแม่เหมียว
แต่คุณครูเนี่ยเอาไปให้เราอยู่เราอยู่ใกล้แล้วว่าเป็นหยัง
อืม
เราเอาใส่ถุงไปว่าเป็นหยัง
เออค่ะ
เอาก็เอาเจ้าของฝากมานะของฝากงานมานะที่ไป
คุณครูเนี่ย
อืม ค่ะ ไปกินน้ำทาง
น้องๆเบิ่งนี่ล่ะของกินสักของ
เออเดี๋ยวไปอ้างหมูเดี๋ยวอ้าง
มีแต่ปลา
มีกอง
หมู
นั่นแหล้ว
โฟมอยู่นั่นเราเด้
กองโฟมอยู่ใส่แอม
ซุปเปอร์ทูอืม
บ่มันของเฮามันมีอยู่ได้ล่ะ
ไปอ้างหมูไปอ้างหมู
เดี๋ยวเพื่อจะหา
กองโฟมน้อย
กองโฟมที่เฮาเอาไปใส่
วิธีมาเฮ็ดดอกแม่เดี๋ยวเพื่อจะหา
เออ เดี๋ยวแมนแมนระวังทาง เพราะว่าต้นไม้นี่ย่านี่เมื่อกี้คุยกันล่ะสิคู่สิช่ำไว้ให้
มันต้องยกน้ำแข็งไปผมได้เป็นป่าสด
แค่คือซอยแม่ในแม่ตื้อ อันที่เฮาไปปลด
เอา
อืม
ปลาใส่น่ะอยู่ใส่
โอ้ยอันนั้นก็เอามาง่ายหนึง
ก็เอาบักง่ายหั่นตัวมึงไปเบิ่งปลาดูบัดทีนี้กองน้อยก็ให้คุณครูกองใหญ่ก็ให้แม่อันท้องไป
โอ้ยจะเอาใหญ่เลยเด้อ อัน แม่บัวลาน่ะ เราสั่งมาเนาะ
ไปนั่งเบิ้ง
ซื้อปลาเดี๋ยวเดี๋ยวยางมา
มันบ่มีแดดเลยว่าซั่น
เดี๋ยวซื้อเอาเด้อบอกคนซื้อเอา
บ่ได้เฮ็ดค่ะมีแต่ปลาปลาแดกกระปุกสองกระปุกเฮ็ดไว้ก็สิบ่เป็นปลาแดกดอกสิได้ล้าง
เพนด้า
ประเด็กก็ประเด็กก็เฮ็ดที่สุด
เฮ็ดใหม่ แม่ทิพย์โทรมาเล่นอยู่หมู่บ้านนี่แม่ทิพย์หัว
เป็นเป็นหยังคือพิสูจน์ลืมหยังล่ะข้าจะตื่นเต้นหลายบ่
อยู่
ลืมล้างเกลือออก
เอาบอกว่ากับบ่เข้มมาหาบ่
ล้างอยู่ แต่ว่าเพิ่นว่าว่ามักไว้สามมื้อว่าซั่นย่าผัดเฮ็ดไว้แล้วก็ล้างเลยแล้วก็มามักเกลือไว้แล้วมื้อที่สองมาเข้าถังเข้าอันนั้นโลด
อืม